ไม่รู้หน้าที่ตัวเองเลยนะเราเนี่ยอ่ะนี่เอาผักเนี่ยไปให้เต่านะ
แม่หนูขอให้ด้วยได้ไหม
ไม่ต้องหรอกเกลลี่นั่งอยู่นี่แหละลูกมันร้อน
ทำไมแม่ใช้แต่เราคนเดียวเนี่ยไม่เห็นให้พี่เกลทำบ้างเลย โอ๊ะ หน้ามืดเหมือนจะเป็นลมเลย
เฮ้ยดีไซน์ดีไซน์เป็นอะไรอะดีไซน์ดีไซน์ดีไซน์แม่
ดีไซน์ ดีไซน์ ดีไซน์อยู่ไหนเนี่ย อ้าว มานั่งอยู่นี่กันเองเหรอลูก เกลลี่ก็อยู่เหรอลูก
ค่ะแม่
อ๋อ ดีไซน์อ่ะเดี๋ยวหนูเอาอาหารนี่ไปให้เต่านะลูก วันนี้ให้อาหารเต่าอาหารแกะหรือยัง
ยังค่ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่ให้อะคะ ไม่รู้หน้าที่ตัวเองเลยนะเราเนี่ย อ่ะนี่เอาผักเนี่ยไปให้เต่านะ
แม่หนูขอให้ด้วยได้ไหม
ไม่ต้องหรอกเกลลี่นั่งอยู่นี่แหละลูกมันร้อน ให้ดีไซน์ไปคนเดียวไปเลยค่ะรีบๆนี่เดี๋ยวให้เต่าเสร็จแล้วนะ ก็ไปให้อาหารแกะต่อรู้ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะเกลลี่ก็นั่งรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอให้ดีไซน์ทำเสร็จก็ค่อยมานั่งเล่นด้วยกันนะ
ค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวแม่จะเข้าบ้านก่อนนะ
ค่ะได้ค่ะแม่
อ่ะทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะดีไซน์รีบๆไปทำค่ะทำงานของตัวเองให้เสร็จค่ะ มันมัวนั่งอยู่เลยตรงนี้ค่ะ
ทำไมแม่ใช้แต่เราคนเดียวเนี่ยไม่เห็นให้พี่เกลทำบ้างเลย
ดีไซน์พี่มาแล้วมาพี่ช่วย
จะดีเหรอพี่เดี๋ยวถ้าแม่มาเห็นหนูโดนด่าอีก แม่บอกให้หนูทำคนเดียวไม่ให้พี่ทำ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวถ้าแม่มาพี่รีบวิ่งออกไปเลย
ก็ได้ก็ได้คอยมองแม่ด้วยนะพี่
โอเคโอเค ทำไมมันงับเจ็บคำใหญ่จังดีไซน์รีบออกมาเร็วเดี๋ยวแม่จะออกมาแล้ว
เอามาแล้วพี่เดี๋ยวหนูให้เองเดี๋ยวแม่จะออกมาเห็นแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยดีไซน์ ว้ายจะทำอะไรจะทำอะไรอะทำอะไร
ว้าย อะไร หมดแล้วพี่หนูรีบเอาถาดไปเก็บก่อนนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปนั่งรอที่เดิมนะดีไซน์
โอเค พี่หนูไปให้อาหารแกะก่อนนะ
ไม่เป็นไรดีไซน์เดี๋ยวพี่ช่วย
พี่เข้าไปไม่ได้หรอกถ้าพี่เข้าไปแม่เห็นแน่
ไม่เป็นไรพี่รออยู่ข้างนอกก็ได้
โอเคแต่พี่อยากให้แม่เห็นนะว่าพี่ช่วยหนู
โอเคโอเคได้ไปกันเถอะ ดีไซน์ระวังนะ
โอเค พี่รอตรงนี้นะเดี๋ยวหนูให้อาหารแกะแป๊บเดียว
โอเคโอเค ไซน์สู้ๆนะ
โอเค ว้าย
ไซน์ให้สีดำพี่ด้วย
หมดแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยพี่แม่มารีบเอาขันมาให้หนูแล้ว
เอาเร็ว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 ไปเลยไปเลยเข้าไปในกรงเลย
ดีไซน์ให้อาหารแกะเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคแกะได้กินครบหมดทุกตัวแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะแล้วพี่เกลล่ะ
พี่เกลนั่งรออยู่ตรงนู้นค่ะ
โอเคพี่ไม่ได้มาแอบช่วยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไปเสร็จแล้วนะ ไปเดี๋ยวต่อไปกวาดบ้านถูบ้านต่อมาตามแม่มา
ทำไมแม่ไม่ให้พี่เกลทำบ้างล่ะคะ ทำไมให้หนูทำคนเดียว
เออน่าพี่เขาไม่ค่อยสบายอ่ะช่วงเนี้ยไปหนูทำคนเดียวก็พอให้พี่เขาพักผ่อนไปค่ะ อ่ะไปไหนไปบอกพี่ก่อน เกลลี่อ่ะนั่งอยู่นี่แหละลูกอ่ะเดี๋ยวดีไซน์จะไปเก็บโต๊ะนะลูกไปจัดโต๊ะให้แม่เกลลี่นั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะลูก
อ๋อได้ค่ะแม่
จ้า
หน้ามืดเหมือนจะเป็นลมเลย
โอ๊ยดีไซน์ดีไซน์เป็นอะไรอะดีไซน์ดีไซน์ดีไซน์แม่ แม่แม่ดีไซน์เป็นลมค่ะ
อะไรนะลูก
ดีไซน์เป็นลม
ไหน
ดีไซน์เป็นลม
ดีไซน์
ดีไซน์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 เป็นอะไรดีไซน์ไหวไหม
ดีไซน์เป็นไรลูก ดีไซน์เป็นไรลูก
แม่เป็นเพราะว่าน้องไม่สบายหนักแล้วแม่ใช้น้องทำงานบ้านแล้วก็ไปให้อาหารแกะน้องเลยร้อนแล้วก็เป็นลมไปเลยอะแม่
เฮ้ยดีไซน์เออจริงด้วยดีไซน์ตัวร้อนจี่เลยพี่เกล
แม่ต้องเอาดีไซน์ไปส่งโรงพยาบาลแล้วล่ะ
ดีไซน์แม่ขอโทษนะเป็นเพราะแม่ใช้งานหนูหนักใช่ไหมลูกต่อไปนี้แม่จะไม่ใช้งานหนูคนเดียวแล้วนะเดี๋ยวต่อไปนี้พี่เกลช่วยน้องทำนะลูก
ได้ค่ะ
ไปดีไซน์แม่ขอโทษไปแม่พาหนูไปหาหมอนะลูกดีไซน์ลูกแม่อุ้มแม่อุ้ม
ไปดีไซน์เร็ว